ああ、今すぐ君を。ダメダメ。
เกเรนะเราเนี่ย skin hisoka แจกฟรีนะครับ อย่าลืมไปทำกิจกรรมรับกันได้เลยนะ แต่วันนี้เราไม่ได้เล่น hisoka เราจะมาเล่นกอนเกเร โอ้ยกอนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกอนสรุปโอ้ยกอนมันคืออะไรครับทุกคนเอาจริงลุงไม่เคยดูเรื่อง Hunter x Hunter แหละก็เลยสงสัยโอ้ยกอนคืออะไรมันน่าจะเป็นมีมสักอย่างอะเนาะที่แน่ฟังแล้วรู้สึกเกิดความเกเรนะ <laughs> โอ้ยกอน ล็อกไปเลยครับ เราอยู่กับกอนเกเรใน skin raz เอ้ยไม่ใช่ดิ raz skin กอนหมัดตึงๆหมัดไฟเกเรเป็นฮีโร่ที่ลุงไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ดูโล่ก็รู้นะ น่ารักแอบเบลเฮ้ยวิ่งไวเฮ้ย skin นี้วิ่งไวดูดิ ดูท่าวิ่งสักก่อนทำหมักทำแม่งนะครับ คือท่าแรดอะปกติเว้ยทุก skin อะมันจะเหมือนขย่งขย่งเดินอะขย่งวิ่งอะแต่อันนี้วิ่งนะครับ เอ้ยชกหมัดเกเรข้อเสียของน้องกรเราคือเคลียร์ creep ช้านิดนึงนะจังหวะนี้ ไฟเกเรนะเฮ้ยเฮ้ยชกโอ้ยเตะเป็นไฟงัด uppercut เอาว่าโคตร <laughs> โคตรเอา ยังไงนกเอาจะมาหลอยพี่ ไม่ได้หรอกนะกลับสวนสัตว์ก่อนไหมเราอะ ยังไงโอ้ยไม่โดนได้ยังไงวะสุดระยะฝั่งนู้นลิงป่านะจังหวะนี้อะฮึบ ชกเข้ามางัด ต่อย เต็บการเช็คพุ่มของเขาได้เรียกได้ว่าเอาเรื่องใคร roam มาฝั่งนู้นเบส2ตัวซาต้า roam ซาต้า roam นะครับยังไงฟอเรนติโนวัดเชิงหน่อยไหมเดี๋ยวข้างล่างเดือดอย่างนี้เสร็จเราดิ เอ้ยกอดเกเลฟิก เป็นไงล่ะ เอ้ยยังไง มาดิมาดิเจอลูกเตะไฟโลกันหน่อย เอ้ย ยังไงฟอเรนเอาเปล่าได้ข่าวว่านายก็มี skin เข้าเหมือนกันนี่ hisoka skin สุดเกเรวันนี้มีแต่คำว่าเกเรเว้ยเอาว่าต่อยปูต่อยปูนะ ก่อนเองร้องอะไรวะเนี่ย <laughs> ร้องไม่พักเลยเช่อะไร เป็นไง โอ้ย <laughs> เจ็บสงสัยลุงจะห้าวไปนิดนึงเฮ้ยมีคนออกชิบหายละอุตส่าห์อยู่ทีมเดียวกับกอนนี่นายกดออกเลยเหรอเกเรเกินไปอะไรอะไรก็เกเรกอนยังเด็ก ซาต้า roam ต้องโดนซะหน่อยเก็บยาแป๊บ เฮ้ยเขาเรียกว่าเน้นลาดใช้ flicker โคตรเปลืองเลย เรียบร้อยนะฮะโดนไป3ตัวแล้วซาต้า <laughs> ติดใจหมัดเกเรของน้องกรณ์นะเด้สงสัยเล่นจบเกมนี้ต้องไปหาดูแล้วมั้งเนี่ย Hunter x Hunter มีสักกี่ตอนนะพวกเราไฟเกเรชกปูไปหนึ่งที น้องร้องตลอดเวลาเลยว่ะพลังมันล้นเหลือไงพลังมันล้นเหลือ โอ้ยเอาลิงไม่หลับเจอ <laughs> เหมือนน้องอ้อยเขาหัด เอาน้องอ้อย roam เหรอ เอาว่าฝั่งนู้นซาต้า roam ฝั่งเราน้องอ้อย roam นะครับ ตึงๆนะครับ เลือนลางและจางหายจะถูกลงโทษเนื่องจาก AFK จางหายไปเลย ไอ้พวกชอบ AFK สงสัยไฟดับ เมื่อกี้ลุงก็ไฟดับ hisoka เหรอ โอ้ย โอ้ยขี้ทุกดอกบอกเพื่อนกันมาแล้วครับน้องกรณ์ถ้าวิ่งทะมักทะแมงทะมักทะแมงวิ่งไวเหมือนโกหกนะครับแป๊บเดียวได้ชกอิลูเมียหนึ่งเอ้ยแรงแรงเอ้ยแรงเอ้ยแรง เอ้ยเอ้ยเอาฟิก นี่แหละ flicker ไอ้ฟอร์เรนขี้ เหมือนมีคนหิวนะเมื่อกี้มันไม่ใช่การลงแรงแพ้แล้วไม่เสียดาวเสียใจเฉยๆแพ้แล้วก็แค่เสียใจปึ๊บปึ๊บใช้ ulti กับ creep เป็นไงเอาเรื่องใครบอกแรดเคลียร์ creep ช้าเนี่ยแป๊บเดียว creep หมดเลยเฮ้ยเอาละลิงเอาละมีคนโดนเล่นละ ลุงว่าลุงดักรอตรงนี้เดี๋ยวมีคนมาตรงนี้แหละจุดยุทธศาสตร์ อะไรวะทำไมไม่ตายโอ้ยกอนเราก็คือแบบกะเอาละเอา double kill อะไรอย่างงี้ไม่ไหวเลยก่อนตัวยืนไม่มีเอ้ยกดยอมทำไมไม่ยอมใจเราต้องสู้ดิเราเป็นนักสู้นะต้องยอมนะ เป็นไง last shot ในงานถนัดของพี่แรดเป็นฮีโร่ที่ last เก่งดีเนาะ อุ้ยไอ้ลิงมันทำให้กอนดูแย่พี่มาแล้วน้อง โอ้ยลิงอีกโอ้มันอะไรวะสองทีตายเลยเหรอเราต้องเอาลิงมันซะหน่อยมันคิดว่ามันเอาเรื่อง โอ้ไม่ตายกำหมัดละกำหมัดละนี่กำหมัดละ โอ้ยกอนโอ้ยลิงลิงทำกับกอนอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะกอนรู้สึกไม่สบายใจเลยโอ้ยอ้อยโอ้ยอะไรวะคืออะไรวะคำว่าโอ้ยกอนเนี่ยเดี๋ยวลุงต้องไป search ดูให้ได้เห็นแบบเยอะมากเลยใน TikTok อ่ะนะโอ้ยกอนเกเรเหลือเกินฟังแล้วมีความเกเรอยู่ในถ้อยคำโอ้โอ้ยคีปเอ้ยทำไมตัวใหญ่ยังวะ เฮ้ยแต่เคลียร์ไวอยู่นะใครว่าน้องกรลุงเคลียร์ creep ช้าไม่ได้นะ โอ้ยลิงเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยทั้งเกมมาเกมเนี่ยตายก้าวแล้ว เป็นคนก้าวหน้าอะไรhisoka เอ้ย นี่ไงการ last shot คืองานถนัดของพี่ตัวนี้มัน last เก่งเนาะถึงว่าชื่อ last คนที่เรียกแรดน่ะเรียกผิดนะต้องเรียก last อะไรว่ากดยอมอยู่นั่นแหละโอ้โอ้เรียบร้อยนะฮะกร10ตัวรู้สึกถึงความสิ้นหวังเกมนี้จะพลิกได้ไหมเนาะเรียบร้อยโอ้เปิดมาก็ตึงเลยกอนโอ้ยกอนโอ้ยกอน เฮ้ยกอนเอ็มว่ะตั้งใจเล่นไงหมัดไฟเกเรน้องดูหน้าตาแบบใส่ซื่อดูใส่ซื่อนะเนี่ยทำไมต้องไปโอ้ยกอนด้วยวะ